ต้นทุเรียนของผมนะครับเนี่ยครับปลูกทุเรียนร้อยห้าสิบบาท อายุทุเรียนปลูกมาได้เก้าเดือนครับเข้าเดือนที่เก้าความสูงของต้นทุเรียนก็อยู่ประมาณสักเมตรสี่สิบ จากพื้นดินนะครับเมตรสี่สิบ
พี่ณัฐคะพอดีพีทเห็นอ่าทุเรียนใบเหลืองแบบนี้เกิดจากอะไรคะพี่ณัฐ
ครับเกิดจากเขาถอดยอดใหม่ใบเก่ามีอายุนานเกินไปก็หมดสภาพไปตามเวลาครับเนี่ยครับ อาหารหมดแล้วครับใบใหม่ก็มาเลี้ยงต้นแทนนะครับถ้าแตกแบบนี้ไม่เป็นไรหล่นแค่นิดหน่อยแต่ถ้าแตกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์หล่นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ดีครับผม ถ้ามันขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันกินหงิกบางทีท่านเห็นแตกยอดมาใหม่ท่านไม่ต้องไปดีใจครับแบบนี้ไม่โอเคนะครับตัดทิ้งนะครับ ตัดยอดพวกนี้ทิ้งครับ เลี้ยงตัวใหม่ขึ้นไปขึ้นไปเลี้ยง อย่างนี้เลยครับมันจะเลี้ยงได้ง่ายกว่าครับสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ การปลูกทุเรียนต้นเล็กนะครับต้นละร้อยห้าสิบบาท ปลูกมาแล้ว เข้าเดือนที่เก้านะครับเดือนนี้เคยแนะนำการปลูกไว้ตอนนั้นนะครับปลูกไว้ทั้งหมดหกต้นนะครับ ดูจากสภาพนะครับเนี่ยครับพังแบบนี้ ตัวผมเอง ไม่เคยมาดูแลมันนะครับปล่อยให้เด็กๆที่นี่นะครับน้องๆดูแลให้นะครับผมการเจริญเติบโตอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับก็ไม่ได้งามมากมายอะไรนะครับเริ่มจากต้นที่หนึ่งนะครับปลูกแบบ ไม่ฝังมิดถุงนะครับโรยโคกไว้หน่อยๆนะครับท่านลองดูนะครับว่าการปลูกของผมเนี่ยได้มาดูแลสนใจมันไหมนะครับท่านดู อ่ะนี่ครับ หญ้าคุมโคนอยู่ขนาดนี้นะครับ รากลอยครับนี่ครับ รากลอย เพราะว่าถุงดินเนี้ยถูกตัดหายไปนะครับดินยุบสุดตัวนะครับรากลอยแบบนี้ถ้าแบบนี้นะครับต้องเอาดินมากบหน่อยๆนะครับผมถึงจะดีนะครับอันนี้ก็ ไม่มีเวลานะครับมันทำไม่ทันนะครับงานมันเยอะก็ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับโดยใช้สารที่ชื่อว่ากลูโฟซิเนตนะครับ ผสมลงไปนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับหญ้าก็ตายอยู่ประมาณนี้นะครับถามว่าพ่นแล้วโดนรากทุเรียนไหมโดนดีไหมน่าจะไม่ดีนะครับผม ต้นทุเรียนของผมนะครับเนี่ยครับปลูกทุเรียนร้อยห้าสิบบาท อายุทุเรียนปลูกมาได้เก้าเดือนครับเข้าเดือนที่เก้าความสูงของต้นทุเรียนก็อยู่ประมาณสักเมตรสี่สิบ จากพื้นดินนะครับเมตรสี่สิบตอนปลูกทำเป็นโคกเล็กๆนะครับเดี๋ยวท่านลองไปดูนะครับว่า ตอนที่ปลูกเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่า วิธีการทำทำอย่างไร ร้อยห้าสิบบาทกับทุเรียนเก้าเดือนได้แบบนี้พอไหมอันนี้ก็เป็นวิธีการปลูกของผมที่ปลูกไว้ให้นะครับสแลนนะครับที่เราเคยทำบัง กันแดดช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับ ดูจากสภาพก็คือนะครับเชือกขาดมันก็พังไปตามกาลเวลานะครับ เราปลูกทดลองไว้ให้ดูห้าต้นหกต้นนะครับก็ไม่ได้มาสนใจเขาเลยปลูกแล้วปลูกเลยครับ
พี่ณัฐคะพอดีพีทเห็นอ่าทุเรียนใบเหลืองแบบนี้เกิดจากอะไรคะพี่ณัฐ
ครับเกิดจากเขาถอดยอดใหม่ใบเก่ามีอายุนานเกินไปก็หมดสภาพไปตามเวลาครับเนี่ยครับ อาหารหมดแล้วครับใบใหม่ก็มาเลี้ยงต้นแทนนะครับถ้าแตกแบบนี้ไม่เป็นไรหล่นแค่นิดหน่อยแต่ถ้าแตกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์หล่นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ดีครับผมอันนี้ก็เราไม่ได้มาฉีดยาเองนะเนี่ยดูครับอันนี้ก็จะตัดให้ดู อันนี้คือยอดที่เพี้ยไฟกินนะครับ พอกินยอดบนมันก็จะมาแตกตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ก็โดนกินอีกครับ ถ้าเราอยากให้สวยนะครับ กิ่งนี้เราต้องแต่งตรงนี้ ถ้าของใครเป็นกิ่งนี้เป็นกิ่งหลักคิดที่จะเอาไว้นะครับ แต่ที่ผมตัดเนี่ย ตรงนี้ผมไม่ได้เอาไว้ เพราะว่ามันเยอะเกินไป ถามว่าต้นหกเดือนแต่งกิ่งได้ยัง แต่งได้นะครับ แต่ไม่ควรแต่งช่วงที่มีฝนตกชื้นๆหรือมีใบอ่อนแบบนี้ แต่งช่วงใบแก่จะดีนะครับ
ถ้าฝนตกก็คืออาจจะเป็นราได้ใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่อาจจะเป็นราได้ก็งดเว้นไว้นิดนึง
ค่ะ
ครับผม
อย่างถ้าเกิดแตกใบแบบนี้สิ่งที่เราต้องระวังมีอะไรบ้างคะพี่ณัฐ
ก็แมลง เริ่มต้นจากแมลงกัดกินก่อนเลยหนอน เพี้ยไฟ เพี้ยไก่แจ้ ตามด้วยเพี้ยจักจั่นครับ ตอนใบเริ่มกลาง ใบเริ่มกลางฝักดาบเนี่ยแมงเวลาเราฉีดยาเขาจะไปซุกอยู่ในใบในร่องใบครับ มันก็จะฉีดทำให้ตายไม่ค่อยดี ครับ หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ เชื้อราก็ถ้าต้นเราสมบูรณ์แข็งแรงดีมันอาจจะมีบ้างครับ แต่เราก็พ่นไว้ได้ครับ หนึ่งถึงสองอาทิตย์พ่นหนึ่งครั้งนะครับผม เราก็มาสังเกตเอา ปุ๋ยนะครับ ถามว่าฝนตกแบบนี้ให้ได้ไหมนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ควรทิ้งให้หมาดแห้งก่อนนะครับ มีความชื้นประมาณสักสองวันนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย ถ้าฝนทิ้งช่วงก็รดน้ำนะครับ หลังการใส่ปุ๋ยทุกครั้งนะครับ ควรจะมีการรดน้ำครับ อันนี้ก็หนึ่งต้นนะครับ ก็ถามว่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับเก้าเดือนได้แค่นี้ พอใจไหมนะครับ ท่านก็ลอง อ่าพิจารณาดู จากสภาพของผมนะครับ ดูหญ้าขึ้นหญ้าอายุขนาดนี้ครับ ขึ้นมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะแบบนี้สามสี่เดือน ไม่ได้ทำอะไรเลย มันไม่มีเวลา แล้วก็ดูทางที่อยู่ข้างล่างครับนี่ครับ น้ำแฉะหมดครับใช่ครับ
แฉะนะคะ
มันเป็น มันเป็นที่ที่มันไม่เหมาะกับการปลูกทุเรียน แต่เราไปฝืนมันนะครับ เราอยากอยากปลูกครับ อยากปลูกก็โดยการแค่ยกโคกให้พ้นน้ำมาสามสิบเซนนะครับ เราก็สาธิตให้ดูนะครับ
ทุกต้นก็คือปลูกวันเดียวกันพร้อมกันหมดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
วิธีปลูกเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะคะ
อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ กับเก้าเดือน โอเคไหมครับ แบบนี้ถามว่าสมบูรณ์ไหมนะครับ ก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ต้นนี้ความสมบูรณ์จะด้อยกว่าต้นนั้นนะครับ คือเพราะอะไรหนึ่งเนี่ยดูจากใบใบเล็ก สองสีอ่อนนะครับ สีใบไม่เข้มก็คือปุ๋ยน้อย เนื่องจากบางทีมาให้ปุ๋ยอาจจะหวานหวานผ่านๆไปนะครับ น้ำไม่ได้ลดมั่ง ไม่ได้กินปุ๋ยเต็มที่บ้างครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ ต้นนี้ปลูกแบบเอาถุงไว้นะครับ แต่ว่าไม่มีใครมาดูแลรดน้ำใส่ ดูแลมันให้ดีนะครับ ถุงมันขาดดินมันหลุดนะครับ อย่างเงี้ยก็ต้องเอาดินมาเติมนะครับ เพราะว่าเราไม่เติมดินไม่ไรต้นมันก็เลยโตไม่ดีแค่แกนไป นี่ครับตัดออก
พี่ณัฐคะเราสามารถเติมดินแบบว่าเยอะๆทีเดียวได้เลยไหมคะ
ถ้าถ้าเราไม่ปลูกหนานะครับ เติมสักห้าเซนเจ็ดเซนไม่มีปัญหา แต่ถ้าเติมหนาเป็นคืบมันนี่เป็นศอกนี่ไม่ได้
ค่ะ ค่อยๆเติม
ครับ ค่อยๆเติมครับ นิดๆหน่อยๆครับ ปีหนึ่งละปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อกระตุ้นการแตกรากแล้วก็ล่อรากมันแล้วก็รักษาความชื้นต่างๆนะครับต้นนี้ไม่สวยครับผม นี่ครับ การปลูกแบบไม่ขุดหลุมแล้วก็มีถุงที่ลอยไว้ การปลูกแบบนี้นะครับ จะดีสำหรับท่านที่เป็นดินเหนียว ดินแข็ง น้ำลึก น้ำตื้นนะครับขุดลงไปหน่อยเจอน้ำเจออะไรปลูกวิธีนี้ได้แต่การใส่ใจจะต้องพิเศษกว่าการปลูกเกือบมิดถุงนะครับผม ครับอันนี้เป็นการปลูกให้ดูต้นคู่นะครับปลูกต้นคู่ ก็เก้าเดือนนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ได้แค่นี้ครับเมตรสามสิบเมตรสี่สิบ จากสภาพนะครับการดูแลท่านก็คงพอประเมินออกนะครับ ร่มเงาก็ปล่อยพังล้มไปตามกาลเวลาไม่ได้หยิบไม่ได้อะไร ตามนี้ครับดูจากสภาพ ก็ถ้าไม่ซีเรียสมากนะครับก็มีทุนน้อยก็ปลูกแบบนี้แต่ถ้าท่านดูแลท่านก็จะได้ดีกว่าผมอีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างผมเนี่ย ปล่อยเลยครับไม่ได้มาดูเลยครับก็บอกลูกน้อง ฉีดยา ระบบน้ำก็ไม่มีนะครับสังเกตดูนะเนี่ย ครับผ่านมาก็ใช้สายฉีดลดไปบ้างนะครับ วันเว้นวันบ้างนะครับระบบน้ำไม่มีเลยปลูกสาธิตแล้วก็ปล่อยเลยครับ ก็ไม่รู้ว่ามันรอดมาได้ยังไงเหมือนกัน
พี่ณัฐคะถ้าเกิดเราจะฟื้นฟูให้แบบใบเขียวใบดกใบสวยนี่เราต้องใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่สารบำรุงชนิดไหนคะ
ใช่ครับตอนนี้ครับถ้าท่านอยากจะฟื้นต้นมันนะครับให้มันดูดีครับก็ต้องใส่ตัวอะมิโนฮิวมิกก่อนเลยนะครับ ช่วยอะไรช่วยย่อย อินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับที่หญ้าที่เน่าพวกนี้นะครับแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ในดินใส่ อินทรีย์วัตถุ ที่อยู่ใน ตัว ของ ผลิตภัณฑ์นะครับของเรานะครับเดี๋ยววันหน้านะครับผมจะมาใส่ ให้แล้วท่านลองมาดูนะครับว่าการที่เอาผลิตภัณฑ์ บำรุงดินนะครับของเรามาใส่นะครับแล้วมันจะเกิดผลอย่างไรนะครับผมต้นนี้ก็ ไม่ดีนะครับ บางท่านสงสัยนะครับที่ซื้อเราไปแล้วขนาดนี้ถามว่าใส่เท่าไหร่ต้นแบบนี้ใส่ต้นละหนึ่งกิโลได้เลยครับใส่สองกิโลก็ไม่เป็นอะไรนะครับถามว่าทำไมถึงให้ใส่เยอะ ทำไมถึงไม่ใส่นิดเดียวก็คือเราปลูกมาแล้วนะครับ เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนนะครับเราไม่เคยปรับปรุงดินเราไม่เคยใส่เราก็ใส่แค่นั้นไม่ถือว่าเยอะนะครับ แต่พอครั้งต่อไปพอทุเรียนเราเริ่มดีขึ้นเราก็จะใส่เยอะครั้งแรกครั้งต่อไปแล้วก็จะใส่ในปริมาณที่ลดลง แต่ถ้าเราใส่น้อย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 เนี่ยครับมันไม่พอกินนะครับท่านก็จะเห็นผลช้านะครับผม เพราะว่า สิ่งที่ตกค้างอยู่หรือสิ่งที่เอามากินไม่ได้มันต้องใช้เวลานะครับในการทำงานนะครับไม่ไม่ใช่ทำงานได้ป๊อปแป๊บเดียวนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เพี้ยนะครับ เพี้ยกินใครท่านใดที่ไม่สนใจนะครับคลิปนี้ก็แนะนำนะครับการแก้วิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับก็ ถ้ามันขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับมันกินหงิกบางทีท่านเห็นแตกยอดมาใหม่ท่านไม่ต้องไปดีใจครับแบบนี้ไม่โอเคนะครับตัดทิ้งนะครับ ตัดยอดพวกนี้ทิ้งครับ เลี้ยงตัวใหม่ขึ้นไปขึ้นไปเลี้ยง อย่างนี้เลยครับมันจะเลี้ยงได้ง่ายกว่า แบบนี้ แต่บางท่านก็เป็นอยู่บนยอดก็ต้องปล่อยมันนะครับแบบนั้นถ้าขึ้นไปจัดการมันไม่ได้ แต่ถ้าขึ้นไปจัดการมันได้จัดการมันจะทำให้ต้นทุเรียนเราเลี้ยงขึ้นมาได้ง่ายกว่า หรือไม่ก็ทางที่ดีเพราะฉะนั้นก็ควรอย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ โดยการดูหมั่นดูแลฉีดยา รักษาป้องกันต่างๆนะครับผม ก็จะทำให้ทุเรียนมีคุณภาพที่ดีท่านก็ทำทุเรียนง่าย แล้วก็จะไม่เครียด แต่ที่ผมทำวันนี้ก็ ผมปลูกไว้วันนั้นก็คือเป็นการ แนะนำวิธีการปลูกแต่ละวิธีให้แต่ละแบบให้แค่นั้นนะครับ ส่วนการดูแลอันนี้ผมก็ไม่ได้เน้นนะครับแต่มันยังไม่ตาย ก็เลยมาถ่ายให้ท่านท่านดูนะครับว่า เก้าเดือนกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับบางท่านอยากปลูกทุเรียนเล็ก ครับเนี่ยข้อเสียของการปลูกทุเรียนเล็กก็คือ ถ้ามันกินยอดมันกินอะไรนะครับท่านแต่งกิ่งมันก็เหลือน้อยแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับมันก็ดีครับเรื่องจากว่าเราไม่ต้องเปลืองเงินเยอะนะครับผมแต่ต้องหมั่นรักษายอดไว้ให้ดีนะครับเนี่ยแบบ พอตัดออกแล้วก็ดูพอใช้ได้นะครับ หลังจาก แต่งกิ่งแล้วก็ควรฉีดยาป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับ แล้วก็ หว่าน ตัว อินทรีย์วัตถุ ตัวปรับปรุงดินนะครับ บางทีบางท่านมีของท่านท่านก็ใส่ของท่านไปนะถ้าไม่มีก็ผ่านมาก็มาแวะเอาของเราไปได้หลังจากใส่ผลิตภัณฑ์ ปรับปรุงดินแล้วนะครับ สิบวันนะครับท่านก็ใส่ปุ๋ยหกสามสามได้เลยแบบนี้ก็จะฟื้นต้นให้แตกยอดใหม่ได้นะครับผม ครับ ก็ต่อจากคลิปต้นเล็กนะครับที่นี้มาดูต้นใหญ่บ้าง อันนี้ผมจะพามาดูถึงข้อเสียนะครับของแปลงที่ปลูกทุเรียนแล้วเป็นแบบผมแบบนี้นะครับเนี่ยครับน้ำมันขังฝนตกอันนี้ขังมาอยู่ไม่ต่ำกว่าสามวันสี่วันนะครับน้ำจนน้ำเสียแล้วเน่าแล้วน้ำออกเป็นสีดำ พอน้ำออกเป็นสีนี้นะครับมันก็จะเกิดกระบวนการเป็นกรดนะครับเป็นกรด ก็จะทำให้ต้นทุเรียนนะครับมีปัญหาได้แต่อันนี้มันอยู่ในร่องน้ำซึ่งตรงนี้เราวางท่อไว้ด้านล่างบางทีมันก็ แก้ไขลำบากนะครับเพราะว่าดินก่อนหน้านั้นของเราตรงนี้ก็เป็นที่ถมนะครับบางทีมันทรุดตัวมันอะไรไปมันก็จะเป็นแอ่งเป็นร่องจากปีที่แล้วมันไม่ค่อยมีนะปีนี้มันเกิดทรุดเยอะ แต่ทุเรียนเรานะครับถ้าอยู่บนโคกแบบนี้นะครับมันจะไม่มีปัญหา มันก็จะดีแต่ต่อไปถ้าทุเรียนอายุเป็น สี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีสิบปีนะรากมันจะออกมานี่นะครับตรงนี้ต้องได้รับการแก้ไขนะครับโดยด่วนถ้าไม่งั้นก็จะส่งผลให้ทุเรียนนะครับตรงนี้นะครับตายได้ ถามว่าบางทีทำไมมองเห็นทุเรียนผมเยอะไปหมดเลย ถึงไม่ เป็นระเบียบนะครับต้นที่ผมเอาผลผลิตคือจะต้นที่อยู่บนโคกกะจะไว้ลูกนะครับส่วนต้นที่อยู่แถวกลางยาวๆอันนี้คือเอาไว้ล้อมขายนะครับมันก็เลยเป็นแนวที่ให้ท่านอาจจะดูไม่ค่อยเป็นระเบียบเมื่อก่อนเราไม่มี ทุนนะครับทุนน้อย ก็ต้องใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผมเพราะว่า กว่าจะได้ ปลูกทุเรียนให้ได้ผลผลิตเนี่ย ก็ใช้เวลาสี่ปีขึ้นไปนะครับกว่าจะได้ผลผลิตมาขายสี่ปีห้าปีมีพื้นที่ว่างก็ใช้ผลประโยชน์ให้เต็มที่เพื่อจะได้มีรายได้เอามาเลี้ยงทุเรียนพวกนี้นะครับผม ครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะปลูกทุเรียนในที่ต่ำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากให้มันรอดนะครับ ถ้ายังไม่มีทุนเยอะอยากจะปลูกรอๆไว้ก่อน ปีสองปีสามปีมีทุนก็ค่อยไปเติมแต่งก็ได้ แต่เป็นการทำงานสองรอบนะครับ แต่ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นเหมือนเป็นการทดลองครับว่าความสามารถเราทำได้ไหม บางคนทำแปลงสวยเลย แต่ปลูกไปแล้วไม่รอด ก็เป็นการลงทุนที่เยอะพอสมควรนะครับผม ครับใครสนใจเรื่องต้นพันธุ์หรือวิธีการดูแลทุเรียนการเตรียมแปลง ที่ดีนะครับทำอย่างไร ซึ่งผมก็ จากคลิปอันนี้คือทำเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้ทำยากครับทำมีขนุนแซมมีอะไรแซมต้องคอยหลบหลีกก็จะไม่เป็นแถวเป็นแนวเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะได้แบบ แปลงด้านล่างนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับ ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ ก็ มีอะไรก็สอบถามครับ ผมก็ยินดีแนะนำให้เบอร์ผมก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หก นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้